ห้า ต้นไม้ตระกูลออม
ต้นที่หนึ่ง ต้นออมเงิน ต้นออมเงินนะคะ ความหมายของเขาก็คือการเสริมให้เก็บเงินอยู่ ช่วยเรื่องรายรับเข้ามาเรื่อยๆ เหมาะกับคนอยากตั้งต้นการเงินใหม่ค่ะ ต้นที่สองนะคะ ต้นออมทองค่ะ ความหมายมงคลของต้นออมทอง จะเสริมโชคลาภเรื่องทองคำ การค้าขายกำไรดี เพิ่มโอกาสรับเงินก้อนใหญ่ ตามความเชื่อค่ะ ต้นที่สาม ต้นออมนาก ความหมายมงคลนะคะ ก็คือเสริมความมั่งคั่ง ช่วยให้มีทรัพย์สินเพิ่ม ความโชคดีในเรื่องงานและเงิน ต้นที่สี่ ต้นออมเพชร ความหมายมงคลนะคะ ก็คือเสริมให้เจ้าของพบเจอความมั่งคั่งแบบมั่นคง เงินไม่รั่วไหล เก็บเงินได้เป็นก้อน ต้นที่ห้า ต้นออมชมพู ความหมายมงคลนะคะ ก็คือเสริมเมตตามหานิยม เงินเข้ามาแบบนุ่มนวลสบายๆ เพิ่มเสน่ห์และความโชคดีคนรักเอ็นดู